ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทางช่อง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และคุณผู้ชมผ่านทางช่องทาง Facebook Live โคราช เรดิโอ นะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ นี่ก็เป็นในท้ายของไตรมาสปีนี้แล้วนะคะ กับรายการศาลปกครองพบประชาชน ดิฉัน นางสุภาพรสิมนาม เจ้าหน้าที่ศาลปกครองชำนาญการ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ หากคุณผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรือข้อสอบถาม เกี่ยวกับกฎหมายปกครองเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สี่ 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 หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา คอยตอบข้อซักถามของท่านอยู่นะคะ และในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณยุทธนาพรหมกสิกร เจ้าหน้าที่ศาลปกครองชำนาญการพิเศษ จะมาเล่าอุทาหรณ์จากคดีปกครอง เรื่องผู้บังคับบัญชา มอบอำนาจให้รักษาราชการแทน ผู้รับมอบอำนาจจะอ้างว่ามิใช่การปฏิบัติหน้าที่โดยตรง เพื่อให้ตนเองพ้นผิดได้หรือไม่ ให้พวกเราฟังกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุทธนาค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพรครับ ครับก่อนที่ที่จะเข้าในรายละเอียดของอุทาหรณ์ที่เราจะสนทนากันวันนี้นะครับ หัวข้อสำหรับการสนทนาวันนี้ครับก็เป็นหัวข้อที่ทางคุณสุภาพรนะครับได้ ได้แจ้งไปแล้วนะครับก็คือว่า ผู้บังคับบัญชามอบอำนาจให้รักษาราชการแทนนะครับ
ค่ะ
ผู้รับมอบอำนาจจะอ้างว่ามิใช่การปฏิบัติหน้าที่โดยตรงเพื่อให้ตนเองพ้นผิดได้หรือไม่ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการมอบอำนาจนะครับในการปฏิบัติราชการนะครับซึ่งการมอบอำนาจนี้นะครับหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะครับก็หรือกฎหมายนะครับก็กำหนดนะครับใช้คำในการมอบอำนาจแตกต่างกันออกไปครับ อย่างเช่น อาจจะมีการมอบอำนาจโดยให้ปฏิบัติราชการแทน นะครับหรือ มอบอำนาจให้รักษาราชการแทนนะครับ หรือ ให้รักษาการในตำแหน่ง แล้วก็อาจจะมีบางคำครับที่จะใช้คำว่าทำการแทนนะครับซึ่งคำว่าการทำการแทนณปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
กฎหมายจะไม่มีในกฎหมายครับตามกฎหมายพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เรามาดูความหมายของการมอบอำนาจนะครับที่ในส่วนที่เกี่ยวกับการรักษาราชการแทนครับ การรักษาราชการแทนนี้นะครับถ้าในตำแหน่งนั้นนะครับ ผู้มีอำนาจนะครับหรือมีผู้ดำรงตำแหน่ง มี นะครับแต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ
ค่ะ
ผู้ดำรงตำแหน่งนั้นนะครับจะสามารถมอบอำนาจนะครับโดยให้รักษาราชการแทนให้กับอีกคนหนึ่งได้นะครับซึ่งการรักษาราชการแทนนะครับมันจะเกิดขึ้นโดยผลของกฎหมาย
อืมค่ะ
นะครับไม่จำเป็นต้องทำเป็นคำสั่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งแตกต่างจากการมอบอำนาจที่เป็นการให้รักษาการในตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ตำแหน่งจะว่างลงนะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับในการรักษาการในตำแหน่ง
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนการปฏิบัติราชการแทนนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาเห็นว่างานบางอย่างเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องบริการประชาชนนะครับก็สามารถ นะครับมอบให้ ผู้ดำรงตำแหน่ง นะครับเข้ามาปฏิบัติราชการแทนได้โดยตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำเป็นคำสั่งครับก็ทำเป็นหนังสือก็มีผลแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็คือลักษณะของการ มอบอำนาจนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับการรักษาราชการแทนครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ เอ่อ แล้วเรื่องอุทาหรณ์ จากคดีปกครองในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเนี่ย ฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ จากราชการโดยทุจริตนะคะ คุณยุทธนาพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า
ครับ ครับคุณสุภาพรครับ
เอ่อยังไงบ้างค่ะ
อุทาหรณ์ในเรื่องนี้นะครับก็ มีอยู่ว่านะครับข้าราชการท่านหนึ่งนะครับผมสมมติว่าเป็นชื่อ นายเพชรก็แล้วกันนะครับ นายเพชรนะครับรับราชการอยู่ที่อำเภอกอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขามีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งในอำเภอขอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีเหตุอะไรต่างๆทำผิดวินัยแล้วครับก็เลยถูกย้ายมาที่อำเภอกอครับคุณสุภาพรครับ
อืม ค่ะ ก็คือตัวของนายเพชรเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัย ใช่ไหมคะ ตอนเป็นข้าราชการระดับระดับหนึ่งในอำเภอขอนะคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งที่อำเภอกอใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับซึ่งในขณะที่นายเพชรนะครับดำรงตำแหน่งนะครับปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ที่อำเภอขอนะครับซึ่งเป็นอำเภอเกิดเหตุนะครับ ตรงนี้นะครับก็ มีการดำเนินการถูกกล่าวหาว่ามีการดำเนินการไม่โปร่งใสนะครับเกี่ยวกับการบริหารงานเกี่ยวกับกองทุนหรือโครงการในอำนาจหน้าที่รับผิดชอบของอำเภอซึ่งเกี่ยวกับเงินกองทุน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะลงรายละเอียดครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
ผมขอเชิญชวนคุณสุภาพรนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับที่รับฟังอยู่ทางบ้านครับ อขอเชิญนะครับ แลหลัง ไป หานะครับ ไปหาสอบถามถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนครับ
อืมค่ะ
ว่าคนในชุมชนที่ผ่านมานะฮะมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับเงินทุนอย่างไร
อืมค่ะ
นะครับให้แลหลังช่วยกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้ชุมชนนะครับชุมชนนะครับที่ผ่านมาบางชุมชนนะครับ
ค่ะ
จะมีเงินทุนในการบริหารจัดการภายในหมู่บ้านชุมชนเขานะครับอย่างเช่นแต่ก่อนจะมีเงินกองทุนจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
อืม
นะครับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับจะเกิดจากการระดมเงินทุนของประชาชนในชุมชนหรือหมู่บ้านเอง
อืมค่ะ
หลังจากนั้นนะครับทางราชการเห็นว่าประชาชนมีเงินทุนน้อย
ค่ะ
นะครับก็ได้มีโครงการครับเขาเรียกว่าโครงการกองทุนเงินล้าน
อืมค่ะ
หรือท่านผู้ฟังที่เราฟังอยู่ทางบ้านนะครับจะทราบว่าโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับกองทุนเงินล้านพอมีตุ้มลงมานะครับทุกหมู่บ้านทุกชุมชน
ค่ะ
นะครับดีใจในโครงการตรงนี้มีเงินเพิ่ม บางหมู่บ้านนะครับเอากองทุนเงินเงินออมทรัพย์ไปรวมกับกองทุนเงินล้านนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็บริหารจัดการให้กู้นะครับไปประกอบอาชีพ
อืมค่ะ
แต่กู้อย่างไรนะครับปัญหาเรื่องรายได้ก็ยังคงที่ เนื่องจากว่าประชาชนบางส่วนมากนะครับรายได้ ก็ยังมีไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ครับตักน้ำไปใส่ตุ่ม
ค่ะ
แต่ตุ่มนี่รูเลื่อยรูรั่วเยอะเหลือเกินครับอุดรูรั่วไว้ไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ทางทางราชการ ก็มีแนวทางที่จะ ยึดถือเอากองทุนเงินล้านนี่นะครับเป็นหลักนะครับเลยออกระเบียบกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองออกมานะครับแล้วก็มีการกำหนดโครงการเศรษฐกิจชุมชน นะครับ ก็วางแนวทางการแบบเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจชุมชน
อืมค่ะ
นะครับให้ชาวบ้านถ้ามี พืชผลการเกษตรหรือสินค้าให้นำมาวางขายในหมู่บ้านชุมชนเพื่อยกฐานะราชการมองดูแล้วว่ารายได้ก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นนะครับกระทั่งแม้ไปดูงานถึงเมืองโออิตะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
คุณสุภาพรครับ
ค่ะ
แล้วไปนำโครงการวันตำบลวันโปรดัก
อืมค่ะ
คือโครงการโอท็อปครับที่เราเห็นกัน
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาในการเสริมสร้างเกี่ยวกับเพื่อให้มีศักยภาพในการให้มีอาชีพรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับรายได้ที่มัน เศรษฐกิจที่มันสูงขึ้นนะครับก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งเข้ามาคือโครงการมิยาซาวะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
มาดำเนินการ นะครับเรื่องของเรื่องณวันนี้อยู่ตรงนี้ครับว่าหลังจากโครงการมิยาซาวะลงมาแล้วนะครับอำเภอขอนะครับที่นายเพชรปฏิบัติหน้าที่ครับ ได้รับงบประมาณโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน
อืมค่ะ
เอส เอ็ม แอล
อ๋อค่ะ
ในปี ห้าห้า ครับคุณสุภาพรครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งในปีนั้นนะครับจะได้รับ อำเภอขอนะครับจะได้รับงบประมาณจากโครงการนี้หลายหมู่บ้านเหมือนกันครับ
อืมก็คือรัฐจัดส่งมาให้ใช่ไหมคะ
นะครับใช่ครับจัดส่งมาให้ว่าเพื่อจะมากระตุ้นเรื่องอาชีพรายได้ขึ้นมานะครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
โครงการนี้ นะครับมันมีหลักเกณฑ์หลักปฏิบัติสำคัญอยู่ที่ว่า นายอำเภอนะครับตามระเบียบกองทุนหมู่บ้านนะครับจะต้องเป็นกรรมการ นะครับที่จะต้องกำกับดูแล
ค่ะ
นะครับบังเอิญนะครับในครั้งนั้นนายอำเภอก็เลย มอบหมายให้นายเพชร เป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการดำเนินโครงการ เอส เอ็ม แอล
อืมค่ะ
นะครับซึ่งขั้นตอนการดำเนินการโครงการนี้ก่อนดำเนินการนะครับทางหัวหน้าคณะทำงานหรือนายเพชรแล้วก็จะมีคณะทำงานนะครับ จะต้องไปประชุมชาวบ้านเพื่อจัดประชาคมว่า ประชาชนจะต้องการอะไร
อืมค่ะ
เพื่อมาพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือรายได้ของตนเองเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเมื่อได้ข้อตกลงว่าเงินตรงนี้จะทำโครงการอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องเขียนเสนอแล้วก็จัดหาผู้มาจัดทำหากเป็นโครงการที่เกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างก็จะต้องมีผู้รับจ้างรับเหมา
ค่ะ
เข้ามาก่อสร้างอาคาร
อ๋อค่ะ
นะครับขึ้นในหมู่บ้านนะครับ
อืม
โครงการนี้นะครับพอดำเนินการเสร็จนะครับ นะครับ ทางอำเภอหรือนายเพชรนะครับจะต้องตรวจสอบรายละเอียดอะไรทุกอย่างนะครับก่อนที่จะเบิกเงิน
อ๋อค่ะ
นะครับเมื่อโครงการนี้ผ่านเวทีประชาคมนะครับสมมติว่า ได้โครงการนั้นแล้วนะครับ ทีนี้หมู่บ้านชุมชนเมื่อดำเนินเดินโครงการเสร็จไปตามมติของเวทีประชาคมครับ สุดท้ายก็คือว่าจะต้อง นำรายละเอียดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเพื่อไปเบิกเงินกับธนาคารในพื้นที่ นะครับ
อืมค่ะ
แต่ก่อนไปเบิกเงิน นะครับ ในเอกสารการขอเบิกเงินนั้นจะต้องมีการลงลายมือชื่อ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นข้อตกลงกันระหว่างธนาคารกับทางอำเภอว่า จะต้องให้ทางอำเภอได้รับรองก่อนว่า
ค่ะ
นะครับ มีการดำเนินการตามโครงการถูกต้องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเป็นไปตามนี้ไหมนะครับ
อืมค่ะ
ในปีนั้นครับโครงการนี้นะครับราชการกำหนดงบประมาณให้
ค่ะ
สี่แสน บาท
ค่ะ
นะครับผู้รับจ้างดำเนินการเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ ก่อนวันจะมาเบิกเงิน ไปให้ค่าใช้จ่ายกับผู้รับจ้างนะครับ มันมีพฤติกรรมหรือกระแสนะครับหรือมีผู้ร้องเรียนขึ้นมาว่านายเพชรนะครับ
ค่ะ
นะครับ ไปเรียกรับเงิน
ค่ะ
ที่ผู้รับจ้างนะครับจะนำไปเบิกจ่ายนะครับ
อืมค่ะ
ถ้า ไม่จ่ายเงินส่วนนั้นนะครับนายเพชรจะไม่ลงลายมือชื่อเพื่อไปเบิกเงินกับธนาคาร นะครับ ผู้รับจ้างจึงเกิดเอะใจครับวันนั้นว่า ทำไมเราทำงานไปแล้วอะไรต่างๆต้องมีการเรียกรับเงินนะครับ
ค่ะ
ภายหลังจากนั้นต่อมานะครับกลุ่มผู้รับจ้างและผู้นำชุมชนครับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับนำเรื่องนี้ไปแจ้งความกับสถานีตำรวจ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
บันทึกข้อความไว้ครับคุณสุภาพร
ค่ะ
บันทึกไว้ว่าบันทึกประจำวันนะครับการบันทึกประจำวันนี่คือจะไม่จะไม่ระบุว่าให้ไปนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายคือบันทึกประจำวันไว้ว่า นี่ นายเพชรนี้จะมีการเรียกรับ
ค่ะ
แต่ในการบันทึกประจำวันครับมันมีข้อสังเกตว่า คณะผู้รับจ้างนี่ครับ
ค่ะ
นำเงินที่นายเพชรจะเรียกเอา
อืม
ครั้งนั้นนายเพชรจะเรียกเอานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณสุภาพร
อืมค่ะ
นะครับเมื่องบประมาณ สี่แสน เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เป็นเงิน สองหมื่น บาท
อืม ก็ไม่เยอะนะคะ
นะครับไม่เยอะครับแต่ว่าสำหรับประชาชนในหมู่บ้านนะครับถ้าตรงนี้หลุดไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นเงินที่มีความสำคัญและจำเป็นกับประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ
เงิน ค่ะ แต่ว่าเงินหลวงนะคะสลึงเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณสุภาพรครับทีนี้
ค่ะ
ขณะไปถ่ายรูป เงินนะครับก็เบิกจากธนาคารมานะครับเอาเงินมานั่นก่อนว่าก็เป็นใบพันนะครับก็
ค่ะ
ถ่ายถ่ายไว้หมดให้เป็นหลักฐาน
ค่ะ
วันที่จะไปให้ทางนายเพชรรับรองเพื่อไปเบิกเงินกับธนาคารนะครับ คณะผู้รับจ้างก็ใช้เงินจำนวนนี้แหละครับใส่ซองขาวไปเตรียมไว้ก่อน
ค่ะ
ไปเตรียมไว้ก่อนแต่ว่านายเพชรจะรับหรือไม่รับก็ยังไม่รู้
ค่ะ
หลังจากนั้นครับรุ่งเช้าขึ้นครับ คณะผู้รับจ้าง และตัวแทนนะครับรู้สึกว่าจำนวนนั้นจะมีเจ้าพนักงานพนักงานสอบสวนด้วยประมาณสองนาย
อืมค่ะ
คือเขามีการวางแผนนะครับ
ปลอมตัวเข้าไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ เขาก็มีผู้นำกำนันพาเข้าไปในห้องนะครับของอ่าของนายเพชรนะครับ
ค่ะ เหมือนล่อ ล่อซื้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วใช่ครับแล้วก็บอกว่า ท่านครับที่ท่านว่าจะเรียกเอาเงินนั้นท่านจะรับไหมครับ นายเพชรก็เงียบครับ แต่เมื่อคณะผู้รับจ้างออกมาครับ ก็บอกว่า ก็มีเสียงว่ารับตามที่ตกลงกันไว้นั่นแหละ สี่ห้าก็คือยี่สิบ ยี่สิบก็คือสองหมื่น
ค่ะ
กลุ่มคณะผู้รับจ้างเห็นอย่างนั้นก็ นะครับเชื่อได้แล้วว่า จะยังเรียกรับเงิน เขาก็เอาเงินที่ใส่ซองขาวที่ไปบันทึกประจำวันและถ่ายรูปไว้นี่นะครับไปให้นายเพชร นายเพชรรับไว้นะครับพอรับไว้เสร็จปุ๊บวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็เอาสมุดทับไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรต่อมาแล้วก็ ผู้รับจ้างอีกคนหนึ่งก็ไปบอกพนักงานสอบสวนคนเข้ามาจับกุม บันทึกภาพอะไรไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งเรื่องนี้ไปที่สถานีตำรวจ สถานีตำรวจตรวจสอบแล้วว่าอย่างนี้เป็นการเรียกรับนะครับน่าจะผิดประมวลกฎหมายอาญานะครับ
ค่ะ
และขณะนั้นก็มีการร้องเรียนไปที่ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืมค่ะ
นะครับ ในส่วนของเรื่องทางวินัยตำรวจมองแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นวินัยอย่างร้ายแรง
อืมค่ะ
เนื่องจาก เรียกหรือรับเงินแล้วปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต
ค่ะ
จึงส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปท
อืมค่ะ
ปปทนะครับปปทคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
อืม
นะครับซึ่งนายเพชรขณะนั้นนะครับตำแหน่งประมาณระดับ ซี เจ็ด นะครับซี
ค่ะ
เจ็ด หรือถ้าไม่ ซี ก็เป็นตำแหน่งประเภทอาวุโสครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ปปทปปทตรวจสอบแล้วนะครับส่งเรื่องมาให้ทางสำนักงานคณะกรรมการปปทเขต
ค่ะ ค่ะ
ปปทเขตตรวจสอบครับมีมูลจริง
อืม ค่ะ
จึงส่งเรื่องนี้ไปให้กับอธิบดีกรมที่นายเพชรสังกัด
ค่ะ
สังกัดอยู่
อืม ค่ะ
อธิบดีท่านก็ไม่รอช้าละครับนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมอกพ
ค่ะ ค่ะ
อปคอกพกรมก็คือคณะอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนกรมอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าอย่างเช่นกรมประชาสัมพันธ์หรือกรมอะไรนะครับขอหยิบยกขึ้นมานิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสอบสวนเสร็จแล้วเห็นว่าอนุกรรมการบอกว่ามีมูลจริง
อืม ค่ะ
นะครับมีมูลจริงนะครับนะครับก็เลยออกคำสั่งลงโทษนายเพชรโดยไล่ออกจากราชการ
อืม ค่ะ
นายเพชรไม่เห็นด้วยครับยังโต้แย้งอยู่ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับเรื่องที่เราไปลงลายมือชื่อนี่ไม่ใช่หน้าที่ราชการโดยตรง
ค่ะ
นะครับไม่ใช่หน้าที่ราชการโดยตรงไม่ได้มีคำสั่งคำสั่งสำนักงานอำเภอหรืออะไรก็ไม่มีเป็นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ตามกฎหมายของระเบียบกองทุนหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
ซึ่งพูดถึงการบริหารจัดการโครงการ เอส เอ็ม แอล ก็ไม่ได้ระบุว่าต้องให้คณะทำงานต้องเซ็นชื่อก่อนที่จะเบิกเงิน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ จึงอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับคุณสุภาพรครับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมพิจารณาวินิจฉัยแล้วเรื่องแดงออกมาก็คือว่ายกอุทธรณ์
อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับเรื่องของเรื่องเมื่อยกอุทธรณ์แล้วก็ทิศทางของคุณเพชรก็จะใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลต่อไปครับคุณสุภาพรครับ
อืม ก็คือกรณีนี้ผู้ฟ้องคดีถูกชี้มูลว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะ ฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการนะคะ ที่ประชุมมีมติเนี่ยลงโทษไล่ออกจากราชการ
ใช่ครับ
แล้วก็นายเพชรหรือก็ผู้ถูกฟ้องผู้ฟ้องคดีนี่แหละค่ะ ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนภายในฝ่ายปกครองของตนเอง
ใช่ครับ
ซึ่งก่อนที่จะนำมาฟ้องสู่ศาลปกครอง ซึ่งศาลที่นายเพชรยื่นก็คือศาลปกครองสูงสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับศาลปกครองสูงสุดครับ
ค่ะ แล้วศาลปกครองสูงสุดของเราท่านมีความเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงคะ คุณยุทธนาคะ
ครับคุณสุภาพรครับอ่าเดี๋ยวท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับอ่าหรือเจ้าหน้าที่ที่กำลังรับฟังอยู่นะครับอาจจะสงสัยว่าคดีนี้ลงโทษความผิดวินัยร้ายแรงนะครับฐานก็คือปลดออกไล่ออกแล้วเขาอุทธรณ์ไปที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมทำไมไม่กลับมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองของชั้นต้น
ค่ะ ค่ะ
หรือศาลปกครองที่อยู่ในเขตพื้นที่ของนายเพชร
ค่ะ
อ่าตรงนี้นะครับคดีลักษณะนี้ครับเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองสูงสุด
อืม ค่ะ
นะครับเมื่ออยู่ในอำนาจศาลปกครองสูงสุดนะครับมีความวินิจฉัยจากคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแล้วนี่นะครับสามารถฟ้องตรงได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อไม่เสียเวลาเพราะถือว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับมีการตรวจสอบกันมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วมีคณะทำงานมีองค์คณะนะครับออกเรื่องแดง
อืมค่ะ อืมค่ะ
อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนายเพชรวันนั้นก็เลยนำมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองสูงสุดครับ
อืมค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ในการพิจารณาคดีของศาลปกครองสูงสุดครับ ศาลหยิบยกประเด็นแรกขึ้นมาขึ้นมาพิจารณาเลยครับว่าที่นายเพชรโต้แย้งว่าเรื่องการตรวจสอบและลงลายมือชื่อในเอกสาร เอฟ เอ็ม แอล นั้นน่ะนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ราชการโดยตรง
ค่ะ
นะครับไม่ใช่หน้าที่ราชการโดยตรงนะครับ ตรงนี้นะครับศาลท่านยกข้อกฎหมายขึ้นมาพิจารณานะครับ และเรื่องนี้นายเพชรไม่ได้ยกข้อเท็จจริงให้ศาลพิจารณาอาจจะจำนนต่อหลักฐานในการที่ไป ถูกแบล็กเมล์นะครับคุณสุภาพรครับก็เลยจำนนต่อหลักฐานก็เลยอ้างข้อกฎหมายว่า
ค่ะค่ะ
มันไม่มีข้อกฎหมายไหนที่บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นหน้าที่ราชการโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาวินิจฉัยเป็นแบบแรกนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
ท่านพิเคราะห์ว่ามาตรา แปดสิบห้าเนี่ยครับคุณสุภาพร
ค่ะ
พระราชบัญญัติกฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือนครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
นะครับจะไม่มีหรือใช้คำว่าโดยตรง
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้ลักษณะที่จะเป็นการกระทำผิดวินัยเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่าคุณจะปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยตรงหรือไม่โดยตรงอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่หากคุณมีพฤติกรรมนะครับถ้ามีพฤติกรรมนะครับ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือเป็นการกระทำโดยมิชอบ
ค่ะ
ไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆแสวงหาประโยชน์อะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นผิดวินัยแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งในถ้อยคำที่ว่าหน้าที่ราชการนั้นน่ะการที่จะถือว่าในกในขอในคอหรือในเพชรมีหน้าที่ราชการเรื่องใด
ค่ะ
นะครับท่านได้กรุณาวางหลักไว้ว่าเราต้องไปดูที่มาตรฐานการกำหนดตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ราชการคนนั้นๆ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นตำแหน่งการเงินต้องมีหน้าที่หนึ่ง สอง สามนักวิชาการพัฒนาชุมชนต้องมีหน้าที่หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
นะครับหรือหน้าที่อื่นๆนะครับแล้วแต่กรณีไปนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นอกจากนั้นนะครับถ้าราชการผู้นั้นนะครับแม้ไม่มีหน้าที่ราชการตรงนั้นโดยตรงถ้าเขายอมรับเอาตัวไปผูกพันกับการดำเนินโครงการอะไรต่างๆที่มันเป็นในลักษณะในทางราชการ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นนายเพชรก่อนมีการประชุมชี้แจงโครงการก็เข้าไปร่วมนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะเบิกเงินก็เอาตัวเข้าไปผูกพันนะครับ
ค่ะ
งานในลักษณะที่เป็นทางราชการ
อืมค่ะ
นะครับก็ถือว่ามีพฤติกรรมที่กระทำผิดแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ท่านก็มองว่าผิดเรื่องวินัยร้ายแรงแล้ว
อืมค่ะ
ทีนี้ ตรงนั้นยังไม่พอครับ
ค่ะ
ศาลท่านยังได้มาตรวจดูข้อระเบียบข้อกฎหมายของระเบียบกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติว่าด้วยการบริหารจัดการเกี่ยวกับการดำเนินโครงการ เอส เอ็ม แอล
ค่ะ
นะครับเขาบอกไว้เลยครับระเบียบนั้นข้อสิบหกครับ
ค่ะ
กำหนดให้เลยว่านายอำเภอมีหน้าที่ในการดำเนินโครงการนี้หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
ติดตามตรวจสอบรายงานผลต่ออนุกรรมการระดับจังหวัดหรือติดตามอะไรต่างๆตรงนี้มากมาย
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก่อน ก่อนที่จะอ่า อ่าพอนายอำเภอมีอำนาจหน้าที่ตรงนี้แล้วนะครับ ท่านก็มาดูข้อกฎหมายอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพระราชบัญญัติ ลักษณะปกครองท้องที่
ค่ะ
พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ตรงนั้นจะกำหนดอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอว่าสามารถมอบหมายให้ ข้าราชการที่อาวุโสต่ำลงมา
ค่ะ
ดำเนินหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน แทนนายอำเภอได้
อืม ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ดังนั้นศาลท่านเลยเห็นว่าเมื่อนายอำเภอมีหน้าที่ตรวจสอบ การเบิกถอนเงินโครงการ เอส เอ็ม แอล
ค่ะ
นะครับ อะไรต่างๆนี่นะครับ เมื่อนายอำเภอมีหน้าที่ตรงนี้แล้ว นะครับ เป็นหน้าที่นายอำเภอตามกฎหมาย ซึ่งหน้าที่ดังกล่าวก็เป็นหน้าที่ของนายเพชรด้วย เนื่องจากอะไรครับคุณสุภาพร
ปฏิบัติ
เนื่องจากนายเพชรเขา รักษาราชการแทนนายอำเภอตรงนี้ด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ รักษาแทนใช่ไหมคะ
นะครับใช่ครับ และงานที่รับมอบหมายนั้น แม้จะไม่ได้ระบุว่าไม่ต้องไปลงชื่อ
ค่ะ
ในเอกสารการเบิกเงินนะ นะ ก็หาให้ นายเพชรนี่ที่จะก้าวอ้างอย่างนี้ได้นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเมื่อศาลท่านดูรายละเอียดข้อเท็จจริงอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนครบถ้วนแล้วเนี่ย นายเพชรเพียงแต่โต้แย้งเพียงแต่ ประเด็นที่ว่าการลงลายมือชื่ออย่างเดียว
อืมค่ะ
ไม่มีประเด็นอื่นครับคุณสภาพร
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเมื่อไม่มีประเด็นอื่น นะครับ ในช่วงนั้นพอดีมีข้อเท็จจริงมาว่า ที่คดีอาญานะครับ ที่ส่งเรื่องให้ศาลอาญาทุจริต
ค่ะ
ภาคนะครับ เดี๋ยวนี้จะมีศาลอาญาแผนกคดีทุจริต
ค่ะ
อยู่ตามภาคต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีคำพิพากษามาพอดีว่านายเพชร
อืม
กระทำผิดตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายอาญา
อืม ค่ะ
ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินสำหรับตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผิด หนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
ละเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือโดยทุจริต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ศาลก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดอาญานะครับ แต่ผู้ฟ้อง นายเพชรนะครับ ก็ยังไม่ยอมก็อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์
ค่ะ ค่ะ
ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนครับ
อืมค่ะ
พอพิพากษายืนเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ พอศาลมีเหตุได้วินิจฉัยมาทั้งหมดแล้วประกอบกับมีเรื่องอย่างนี้ทางอาญาอาญาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ มันก็เลยประจวบเหมาะว่าเหตุต่างๆที่เป็นพฤติการของนายเพชรในการทุจริตนี้นะครับ มันจึงเชื่อได้ว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงตามมาตรา แปดสิบห้า วงเล็บหนึ่งจริง
อืมค่ะ
ศาลจึงพิพากษายกฟ้องครับคุณสุภาพรครับ
อืม ก็คือค่ะ
นะครับตรงนี้คืออุทาหรณ์ตาม คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเร็วๆนี้ครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
คดีหมายเลขแดงที่ฟอฟันบอใบไม้ครับ ฟ้องตรงคดีบริหารงานบุคคลครับ สิบเก้าทับสองห้าหกสาม ครับ คุณสุภาพรครับ
อืม ค่ะ ก็คือกรณีพิพาทนี้ก็คือศาลปกครองสูงสุด ท่านมีคำพิพากษายกฟ้องนะคะ
ใช่ครับ
โดยท่านเห็นว่าพฤติการดังกล่าวเนี่ยจะมาเป็นเหตุอ้างมาเป็นเหตุว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตนเองไม่ได้เพราะตัวเองนั้นปฏิบัติหน้าปฏิบัติราชการแทน
ใช่ครับคุณสุภาพรครับ ใช่ครับ
ผู้ได้รับมอบใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วก็สิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งทางสำนักงานศาลปกครองเราได้ เป็นรายการถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณนี้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ รายการศาลปกครองพบประชาชนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อุทาหรณ์ที่เราได้ นำมาเล่าให้คุณผู้ชมผู้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานของรัฐหรือว่า องค์กรที่ได้รับมอบหมายนะคะสำหรับวันนี้ดิฉัน นางสุภาพรสิมนามและคุณยุทธนาพรหมกสิกรขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ